สวัสดีค่ะ คลิปนี้พบกับ Nuji ฟาร์มอีกคลิปหนึ่งค่ะ อ่าวิวบรรยากาศก็จะเป็นยามมื้อแลง ท้องฟ้าก็ออกจะครึมๆค่ะ คลิปนี้เฮาจะมีเอ่อเคล็ดลับดีๆ ในการเตรียมบ่อมาฝากกันค่ะ เตรียมบ่อปลาปลานิลปลาหยังก็ได้ทั้งนั้นค่ะ นั่นก็คือเฮาสิพามาเบิงอ่าแนวดูดขี้เลนไหมค่ะ ที่จริงน่ะ การเตรียมบ่อควรจะมีเอ่อเครื่องดูดขี้เลนนี่ค่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเฮาเฮาเลี้ยงมาโดนแล้วเนาะค่ะ แต่เฮาบ่มีเครื่องดูดขี้เลนเฮาเพิ่งซื้อมาค่ะ เพราะว่าการดูดขี้เลนนั่นสิเฮ็ดให้เฮา กำจัดหลาย ๆ อย่างได้ค่ะบ่ว่าสิเป็นอ่าพวกเชื้อโรคต่าง ๆ ค่ะ ที่มันอยู่ในบ่อเนี่ยอืม เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันค่ะว่าเครื่องดูดขี้เลนเฮาเป็นจั่งใด ข้างหลังนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นไปเบิ่งบ่อที่ยังบ่ทันเอาน้ำขี้ตมขี้หยังออกก่อนค่ะ ว่ามันน่ารังเกียจขนาดใดค่ะ ไปค่ะ เห็นบ่ค่ะ มันจะเป็นน้ำเขียวๆเป็นขี้เลนมีขี้ตมหลายๆไหมค่ะขี้เลนก็คือขี้ตมบ้านเฮานี่เนาะภาษาไทยเขาก็สิว่าขี้เลนนั่นล่ะค่ะ แล้วทีนี้ไอ้พวกเนี่ย ก่อนที่เราจะเตรียมบ่อเนี่ยเราควรจะอ่าดูดดูดเพิ่นออก ก็คือพื้นพื้นหน้าบ่อนี่ล่ะค่ะ พื้นดินหน้าบ่อมันจะมีความสกปรกมีเชื้อโรคไหมค่ะ เชื้อโรคจากอ่าการที่เราเลี้ยงปลารอบที่แล้วนี่ล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นการที่ดูดขี้เลนขึ้นมานี่สิเฮ็ดให้เรากำจัดเชื้อโรคได้ในระดับหนึ่งค่ะ อ่า ก่อนอื่นก็ พ่อเลาก็สิดูดขึ้นมาก่อนค่ะ ดูดน้ำที่เหลือออกก่อน หลังจากนั้นก็จะไล่ขี้เลนค่ะ อ่า นี่เรากำลังเตรียมค่ะ เตรียมที่จะดูดขี้เลนค่ะ โดยเราเอาสาย เอาสายนี่ย่างลงไปในน้ำก่อนนะพ่อ น้ำก็สิเป็นน้ำอยู่ไสก็ได้ค่ะเราแค่ต้องการว่า เออ น้ำนี่จะ สามารถเอาไปไล่พ่อพ่อเบิ่งจุกเบิ่งน้ำนะ อ่านี่ ตรงปลายมันค่ะ ตรงปลายที่ดูดน้ำขึ้นมาก็จะเป็นคือจั่งตกกองนี่ล่ะค่ะ กองอ่าสิ่งสกปรกพวกปลาเล็กปลาน้อยบ่ให้เข้ามาในบ่อค่ะ อ่าก็จะจุ่มลงไปในน้ำเพื่อที่จะ ตรงนี้จะเป็นสายดูดเนาะพ่อแม่นบ่ อ่า ตรงนี้จะเป็นสายดูดค่ะ มันงอค่ะ มันพอดีมันเป็นสายไหม <laughs> อ่า นี่คือนักประดิษฐ์ประจำบ้านค่ะ คุณพ่อในวัยเจ็ดสิบขวบนะคะ เรายังแข็งแรงอยู่เด้ พ่อเราบ่เป็นโรคหยังค่ะ เรามีความสุขดี เราบ่มีโรคภัยค่ะ เนื่องจากว่าเรานี่บ่ยอมไปหาหมอค่ะ <laughs> พ่อเราบ่ไปหาหมอ เราก็เลยบ่เป็นโรคหยังค่ะ ผู้ใดบ่อยากเป็นโรคก็ลองเฮ็ดเบิ่งคือเลาเด้อค่ะ เลาก็มีความสุขดีเด้
เอาสายยางมาแนวสายมามัด
อืมเดี๋ยวยึดยึดไว้ค่ะ ยึดไว้กับข้างล่างก่อน เพราะว่ามันจะลอยขึ้นเนาะ ไอ้สายยางนี่มันจะลอยขึ้นได้อยู่ เพราะฉะนั้นพ่อเราจะยึดไว้ เพื่อที่สิบ่ให้มันลอยขึ้นมาค่ะ เพื่อที่สิเพื่อที่สิบ่ให้มันลอยขึ้นมาค่ะ อืม ส่วนตรงนี้ค่ะ อ่า ตรงนี้จะเป็นเครื่องมันค่ะ
แรงดันสูง
อ่า เครื่องที่เราซื้อมาเมื่อวานค่ะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณอยู่ที่ สามพัน บาทค่ะ ใส่น้ำมันเบนซินค่ะ แล้วก็ อ่า มีไดเกียว ทู ที นำค่ะ เติมคือจั่งเครื่องตัดหญ้านี่ล่ะค่ะ พอแล้วก็ modify จักหน่อยให้ตรงนี้เป็นฐานยึดเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะที่พ่อเราโม่ขึ้นมาให้มันใส่ได้อีกรอบนึง ส่วนนี้ก็จะเป็นสายยางค่ะ สายยางนี่จะเป็นสายที่เราเอาลงไปไล่ขี้เลนข้างล่างค่ะ อ่า ก็จะเสียบเสียบไว้แบบนี้เนาะ เสียบไว้ แต่ว่าเดี๋ยวต้องหาแนวมามัดอีกเทื่อนึงค่ะ เพราะว่ามันบ่อยู่ ส่วนปลายสายค่ะ ปลายสายนี่เขาจะโม่ขึ้นมาเป็นลักษณะนี้ค่ะ เป็นท่อ พี วี ซี เพื่อเวลาฉีดน้ำมันจะมันจะพุ่งไหมค่ะ พุ่งแล้วก็แห้งนะ ตูดแบบนี้ <laughs> นี่ละค่ะ อ่า คือเครื่องไล่ขี้เลนแบบง่ายๆค่ะ หรือผู้ใดที่มีไอเดียต่างๆที่จะคิดประยุกต์ได้ดีกว่านี้ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งค่ะ เพราะว่าการไล่ขี้เลน การเอาขี้ขี้ตมออกนี่ค่ะ มันสำคัญค่ะ อย่างน้อยๆขั้นตอนในการเตรียมบ่อก็เฮ็ดให้เราอ่าสามารถเฮ็ดให้ปลาเรานี่รอดได้
ไม่รู้
ในอัตราที่สูงค่ะ ต่อไปเรามาเบิ่งขั้นตอนการ
เอาไขควงมาหน่อยไขควง
สตาร์ทและก็การฉีดไล่ขี้เลนค่ะ ก่อนอื่นก็ประกอบอันนี้ให้มันแข็งแรงก่อนค่ะ ยึดให้แข็งแรงก่อน อ่าโอเค
มัดเลย
ยึดสายสายยางเนาะ อ่าไส้นี่เป็นไส้สายยาง หนึ่งจุดห้าเนาะพ่อเนาะ
อืม
เออความความใหญ่ความกว้างของเพิ่นก็คือ หนึ่งจุดห้า ค่ะท่อ หนึ่งจุดห้า ตัวนี้ สายยางก็ต้องซ้ำๆกัน อืมขันให้มันแน่นค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาเราดูดน้ำขึ้นมาแล้วมันจะบ่ บ่หลุดไหมค่ะ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นอ่าการดูดน้ำขึ้นมาก่อนค่ะ เพื่อที่จะให้เหลือขี้เลนอีหลีค่ะ อ่า อ่าลักษณะขี้เลนก็จะมีความเขียวความหยังของแพลงก์ตอนค่ะเป็น น่าเกลียดจักหน่อยค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเราควรสิกำจัดออกก่อนที่เราจะเตรียมเตรียมปลาค่ะที่เออเตรียมบ่อค่ะ อ่าซึ่งขั้นตอนหลังจากเราไล่ขี้เลนแล้วนี่ก็คือการหว่านปูนฮ้อนเนาะค่ะ อ่าการหว่านปูนฮ้อนเราก็บอกไว้ในคลิปอื่นๆแล้วล่ะค่ะแต่ว่าคลิปนี้เราสิเบิ่งการไล่ขี้เลนเนาะค่ะว่าเราเฮ็ดกันจั่งใด เอาน้ำใส่คือได้เอาน้ำใส่พ่อ อ๋อ นี่ค่ะเราก็ กรอกน้ำให้มันเต็มรูก่อนเพื่อที่จะบ่ให้มีลมแม่นบ่ อืม เพราะว่าถ้ามีลมนี่คือสตาร์ทแล้วมันมันบ่ดูดไหมค่ะ สตาร์ทง่ายอยู่เด้เครื่องสตาร์ทง่ายอยู่ อ่านี่เป็นการฉีดไล่ขี้เลนค่ะเบิ่ง เขาก็จะไล่ขี้ตมค่ะลงไปแล้วก็ ส่วนปลายทางนี่ก็จะเป็นแบบดูดน้ำขึ้นไป ดูดน้ำขี้เลนขึ้นไปน้ำค่ะเฮ็ดอ่าในระยะเวลาที่ ระยะเวลาเดียวกันไหมค่ะส่วนที่เห็นอ่าแท่งๆนั่นอ้ายเราแท่งปลาไหลค่ะพอดีเห็นหูปลาไหลเพิ่นก็เลยมาแท่ง <laughs> นี่ล่ะค่ะเป็นการไล่ขี้เลนค่ะเฮ็ดให้บ่อสะอาดขึ้น นี่แหละค่ะเป็นการไล่ขี้เลนของเฮาค่ะ กาผู้ใดที่เลี้ยงปลานิลหรือว่าเลี้ยงปลาอิหยังก็แล้วแต่ค่ะถ้าอยากให้เตรียมบ่อแบบได้ผลดีก็ควรจะมี อ่าแนวไล่แบบนี้ค่ะแนวฉีดน้ำนี่แหละค่ะฉีดน้ำไล่ให้ขี้ตมมันลงเนาะ อืม ซึ่งต่อไปเราก็จะต้องเฮ็ดแบบนี้ทุกรอบค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรามีเครื่องไล่ขี้เลน เครื่องดูดน้ำของเราแล้ว อะได้ผลดีอีหลีค่ะ บ่อสะอาดขึ้นหลายอีหลี จากที่เราเคยลงปลาแบบ ถึงเวลาเราก็หว่านปูนขาว ปูนร้อน แต่ตอนนี้เราเพิ่มขั้นตอนขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นตอนเพื่อ ให้ปลาเราปลอดภัยก็ปลอดภัยที่สุดน่ะค่ะ เราก็สิไล่แบบนี้จนกว่าขี้เลนเราจะเหลือน้อยลงค่ะ เบิ่งแบบว่าบ่อสะอาดขึ้นค่ะ เราก็พอแล้ว แล้วเราก็จะลงปูนร้อนค่ะ เพื่อที่จะฆ่า อ่า ศัตรู ศัตรูของปลาไหมค่ะ ที่ ที่มันจะกินปลานิลเราน่ะ เราจะลงปูนร้อนต่อจากนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องลาไปก่อนค่ะ กับภาพสวยๆในบ่อปลาเขียวๆค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Nuji Farm ค่ะ สิได้มีความรู้กับการเฮ็ด เอ่อ เลี้ยงปลาค่ะ ความรู้แบบที่เราบ่เคยกักค่ะ เราให้มาแบบ เราเลี้ยงแบบใด เราเฮ็ดแบบใด เราออกมาดีแบบใด เราแนะนำแบบนั้นค่ะ คลิปนี้ก็ต้องลาอีหลีค่ะ บ๊ายบายค่ะ